ับันนี้เป็นวันที่ 1. มิถุนายน2568ซึ่งเป็นครั้งที่32ที่พราเจ้าปิยาวันที่ประสานขอถวายสิ่งศัตดสิทธิยพายผสุผลิรัมณ์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสงฆบูชาแด่และอัจริยบูชาแต่กุบาจันทร์ทั้งหลายขอจิตของขอ้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาการาพยัญชนะเทพศักสิอย่างต่อเนื่อง้ดยตลอด หนึ่บทกาศพระรันาเตรงสมะสัมมตโตปกวพุทธะปกรณตาพิโเทมิสวัสดิ์ตัวปกวณตายธรรมุตรมังนัมสามิสุปฏิปันโนภะกตัวสาวกสังโคสังคังละมามิ 2. องบุบูชาภพรี ภพพิรีพิณารานสำมัสสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุทโธในหิธารมาโทนนิปรามีหิตัติสติยาวะชีวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังสารังกโตเชมีรัตนาตยังธรรมังจระมิสุทินาสามบทสวดชุมนุชิวทสัมพันธาจักวังวิสัุปตังกชตุเตวันทัศธมะมุนีราชาสัสดสุนันตุสขมุขทังสัเกกเมจารุเปคิริสิกาลตเตจันเทริกเวยุมาเีที่ไรลเถจักาเมตะรุวนาคะหะเนเคหะวัตถุใหหิเกเตปมจิอันตุเทวะ ฉลาทะละวิสปิยาภาคันธมนาคติตัตาสันติเยมวุนีวราวันาัตุเมสันตุธรรมสวรรคาโลยัมพันาธรรมสวรรคาโลยัมพันาธรรมสวรรกโลยัมพันตา สีปุสวดปุพะภาคะนำมัมกัน้ะภะคะวะกตัวระหตโตสัมาสัมพุทธศสะน้มะคะวพโตอะระหะโตสัมาสัมพุทธสสกนมะคตวะโตัวระหะัตสัมปสัมพุทธศหาสวดสระคมละปาถุงสระังกจามีธรรมสระังกจามิสังขังสระนังกจามิทุติยมีปุตตงสระังกจามิทุติยมีธรรมสระนังกจามิทติยมีสังัสระนังกจามิทตยมีปุตตงสระนังกจามีทุติยมีธรรมสระนังามีทุติยมีสังคังสระนังกจาม ม่อรเจนัสัจวชิาสุทิเมวตตาปทาณทิเมสระงัยังครรมเมสรนะเม่อไเจนัสัวชสุธิเมวตตาปทาิเมสรนงันังทเมสรนะเมอเจนัสจัรวชีนาสุิเมวตตาเจตสติรตนะปนะมาคธาคทาพุทธังณเมรตนะพุทธะสัตติรจิตตังธรรมรธรรมะเมรตนะพุทธวิสุทธิสารังสังพัเมรตนะพุทธะสุบสิรจิเตตังะเม ติรตะนัตนันติยวหังสังหาสัมเสวสริตวิวัตุวิเศษสัพพังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวัพปวัตังอสุมิตยามิปิตเทวยะถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวณโลเกกัาจิจจจเรนจะปตุพูตังคัมภีระยานวิเศษยังอธิตุทัสถังวินโยหิปติตะ ชนในหิวิชัมยารูปังโรกรรมหิเกหิจิกะทันจุป,ปะละพันยังเกสันจิสุทุวิธิทัาคุณก,กายยตาย,ยะนาเมเติเอเวชนตาตายะวิสุสุวิสตัมปิสมุรปปรสังมณสิสุทะภาษาทฐา,านาังวุญญาติ ทิฏกาณมะสมุตมะบุญนะภูมังทุกขาปมุจจนณมุขะสารนังขันตายังปูชาระเหสุปรมาภิปูชเนยังนิพพานาสัจจิกิวิยาุปนิสสยตถังสัมกิเรสัมโลสัมมาโสุทธะณสิทธิยามจะสาธุหิอัถอุสะเลหุปเศวนิยังปาเนหิจะปิติสารนังขมนตนิยเมวัตสัมมาหิตังติรัตนังสารนังขันตามหา รตินทิวังคณะในสุน้รรมส,สัมนาบูเชมะจาปิสสะตังปุสุปส,สันนะจิตตาถทานุปาริจริยาสาตาระตจาปุญเยนตตถาสุกะเตนะสขีภะเวโมเตเชนะตัสสะจาสถาปิสุวัติโอตุโยเจทธรรมะวินยมมีปมาะพุโตโรกุตตะราภิสม,มิโยนิยโตพุชสุโพชังตัสโสป,ปนิสัตยะจดยายะอายามปิโหตุวทุตตะ เยปะริจิตตุปัสสะทักการโวแปดนามการัสติกาถ่ายโยจขมะโมหะมาลาปักโทสะมังวะพุทโธสกโตวิบุตโตปะระมารัสสะปะสสะวินิมจิยันโตปะเปสิเขมังฉันยองมิเนยองพุทธังวะรันตังสีรสนามามิโลกสานาทันจวินายกันจัตสันเตชะสเตยชยสิธิโหตุสัมพันตาริยจวินาสะเมนตุธโมชโย ตโยวิยะตัสสัตตุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมักขังเนยานิโกกัมมะทารสัทาริสตาวะโอสันติกรสุจินนรมังวังตังศิรสานามาโมหะปัตถาลัุปปสันตทาหังตันเตชะสเตชยสิทธิโหตุสมตะระยาจามินาสัมเณตุสัตธรรมมะเสนาสุขตานิโคโยโลกัสปะปูปะกิเลสเชตาสโต สยังสันตินิโยชะโบจะสวัคขาตธรรมังวิธิตกระโรติสังขังวรังตังสีระสันมามีพุทธานุพุทธังสัมมะสีระทิฏฐิงสันติจสะเตชยัสธิโยตุสัมปตระยะจวินาสเมนตุกาพุส่วนนโมกันตัถกถานโมอรัตุสัมมาสัมพุทธสัมมาเอสีโนนะโมตมะธามัสสะวัคขาจเสวะเตนิทะนโมมะอาสังคสปิ วิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาทยารัตสระรัตนตยัสสะสาธังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตับยัสปินะโมกัลปะภาเวนะวิัชนตุปทวานะโมกัลานุภาเวนะสุวัติโอตุสปทานะโมกรัสสัตเตชยนะวิทิมหิโหมิเตชวาสิบบุสรมนสมมสูตเอวันเมสุตัยกันสมัยย่อง วสเกศสุวิหารติกะปิราวัตถุสมิมหาวันในมหาตาปิกษุสงฆ์เณรสัตย์จัจมติภิกุสเติสเพวะรันเตหิทศาหิจัลกกาถาดุหิตเวตาเยปิยนัชณีปิตตาหุนติปกรณ์ตังทศนัยยปิสังกัญจารถโคจตุนันสทาวะสกายิกานม์เทวนาเตเอตาท้ากุอลยังโขภะเขาวสเกศสุวิหารติกะปิราวัตถุสมิมหาวันในมหาตาปิกษุสงฆ์เณรสัตย์จัจมติภิกุสเติสเพวะรหันเตหิทศาหิจัลกกาถาดุหิตเวตาเยปิยนัชณีปิตตาห สองขันจัตยานุญามายามเปียนาปคะวาเตนปอุปสงฆ์ันโมยามาอุปสงฆ์ขปิตาวภคะวัตตสันติเกปันเจะคาถาปเสมาเตโกตาเทวตาเสียถินามะภะราวะบุริโสสมัญชิตังวะภาหังปัสรลยาปัสริตตังวะภาหังสัมิชยะยวะไมวะสุทวะเสุเทวสุอตราหิตาภคะวโตปุบรโต ประตูราหังสุดตะขัวตาเทวตาปักมันตานพระวัฒวาเอกมันตังทางสุดเอกมันตังทิตตาโคเอกาเทวตาปัจกประตุสันติเกยมังคตระปาสิมหันสมัยยังปวัฒน์นัสมิเตวกายานธรรมคตารคตธรรมปะญญมังธรรมสมิยังทักกิตายเยวะปะราจิตาสังคัติตะโคปะราเทวตาปัจกประตุสันติเกยมังคตระปาสิตัดตะปิกะโอสมาธาหังสุดจิตังอัตตโนุอชุกรรมะังขังสุดสารทิวานิตานิคะเอตเทอินทริยานิรักันติปติตาติตะโคปะราเทวตาปัจกประตุสันติเกยมังคตระปา เจตวกรังเจตปาลิกัอินทกีรังหอดจำมานีจันเจรันติทถธนมมาาจะุมตัสทัทัสสุนะนคติตะโขปราชาวัฏตสันติเกณ่มังคตอปเยกจิพุทธังสระนังคะตาเสนาเตกขมิสันติยาปยพุมมหายะมนุสังเทหันเทวกยังปริบูณะสันติเจตโกพาว่าภพพิกุมันเจศีปุเยนะปิขะเวทัสสะสุโรกาถาสุโ Tewata sanipatita honti tatakatangtasane ya pikusamkancha ye pite pikapwe ya heesung Na titamatana arahan to samasaputa tisampi pagwantana epa Eta paramayewa tewata sanipatita ya heesung saya Tapi mayhang etarahi ye pite pikapwe pangisutiana Kata matanam arahan to samasaputa tisampi pagwantana eta paramayewa Tewata sanipatita pangisunti saya Tapi mayhang etarahi ya jika sami pikapwe tewapayanan nyamani kita ye พิกเวทวัคคยาณนามานิเตศิษามิพิกเวทวัคคยาณนามานิตังสงฆ์ธาตุสัตว์ะมาทศิษยรุธาปศิษสามิตรเอวันพันติติกวัตปิภูมิภูตุกิจสุสังพวาอิตตะท้าวจารศิลุตตมุปัสสานิยะธาปุมาทัสสิตาเยสิตากิริกะปะรังไหตตะท้าหิตาปุถุสีอวสัลินาลโมหันสังปิสัมพุโนอทัตมะนาสัสทาวิปัสสนาบาลภินาภิญโย

ประตูระหุยนอมนุษย์นทศาสนาอภิเกสตามัทสุวิจสาสธาสัตตนิสตาิกิสานามนุษย์านทมัทสงฆินนมัทกุลี่าสาพททัสภาปิยาาวกวาจมัทตมทยิสัทธาสกิสานลเตทวกยาภิกันตเวิชนะตปเวียองค์ที่มีรยนปปัตตาตวยคักมกิรทวิมตจติมตวนันมย้สมทมนาภิกรรมิกุาี่ว่านำติยมวตย ธรรมนาพิกมุงพิกุณังสมิธิมณังสัตติรติสาสะยักนะนาตะวันนิเนนติมันโตชิติมันวันนวันโตยะสัจีนอมธรรมนาพิกมุงพิกุณังสมิธิมณังอิเจเตสุลาสะาสะยักนะนาตะวันนิเนนติมันโตชิติมันวันนวันโตยะสัจีนอมธรรมนาพิกมุงพิกุณังสมิธิมณังเวสัมมิตตพชัสไทยยักนะนตะวันนิเนนติมันโตชิติมันวันนวันโตยะสัจีนอมธรรมนาพิกมุงพิกุณังสมิธิมณังคุพิโรราชไคยโกศุปราชเนวิษณุพิโยนังสัตตาสะสัทธายักนะนา บริมารจัดที่สังหรจตตระัสาสถิตกับประธานที่ปริมหาราชยศสิสย์สิตสภาวงธนามามาปลายที่มตจิตมตุเวนตยศสิโนบุตมานาพมพิสวนันจัที่สังราชวรุธอตัสาสิกปะนที่ปิมราชศิสิสภวธนามา พิมมันโตชิติมันโตวันน้อมันโตยศศีนอมุทธรรมนาภิกกมุภิกุนังสมิติวานังปจิมจัติสังราชวิรูปภคภสษาสตินังกนังอาทิติมหาชายาสัชิโสปุตตะปิสัตสภาวะโวินธนามามหาภราปิพิมันโตชิติมันโตวันน้อมันโตยศศีนอมุทธรรมนาภิกกมุภิกุนังสมิติวานังอุตตะดันจัติสังราชกุลวโรฒภาษาสติยขันธังอาทิติมห래ชายาสัชิโสปุตตะปิสัตสภาวะโวินธนามามาหาภราปิพิมมันโตชิติมันโตวันน้องมันโตยศศีนอมุทธรรมนาภิกกมุภ p a c 나 a m i n a m ilu paku kuwirau u t a l 타 n g t i s a 하 g c h a t u r 로 t e maharot sa samanta chaturot tisang ta talaman m o ก็คือพระเจ้าสิเกิดใจว่าทิ้งพระดูสุริวัชรใสเทชนเยจระชนุคันตะภาษาละจุพิมทมนาภิกขมงิกุนังสามีทิมนาตะคุนภัสสนาคาเวสานสหัตตจักกัมพัลสัจลาโขปยาคาตาหายติเบยมุต้าทตตะลัทจากรุณาขยัสสิโนยมโนมหันมโคสุปกสมีทิมนางเยนยคาราเชิญสาสารันติทิพติชาปุกิสุิสุทธจักขเวหยาสาเตมวนามาชปจิปอติเตศนามอภยันตทนา นาคาราชนะมาสิปนันต์ตเคนมางกิพุทธสันหายิวใจอยปวะวหายนตาคาสุปนานสารณมกังสุปธรรชิตาวชีระหัตถนะสัมุททางสุปราสิตาปัตตโลวะสาวัสเศธีมันุยศาสินงกละกัญชนมหามิสมาสุลธนาเวคษาแบปัิติสุติจิตเจาปหารตนมจีสาหัสจันจาริปุตนาสเพวรรจนามะงกานัอเตวะพลิงสนังาหุมัทะมุปาคมุสมโยชนิปัจเติปมกมานะอปุจเตวะปัตวิจเตะโชวิยุ

이 d 먼 m 추 n 먼 a u c 먼 t i 사 e n t a u wanaman tao 먼 a s a s e 와칼라마 m 스 t 리 m 리타 a n g apika m u m p i k 나 n a n g s a 차 t i m a n a 야루 t 라아 u s 아사 u 네 a iwa c 타 l a m a k i s 나 k a liwalita kajalo ca cama b u p a n 세 pasina walu n 만 s a t 사 m a t a j u 자 a c a ภูัลยโยธิวันเยจโรตวัสินปละฆาแมปละฆาโกเทวยัสินุทศเสตยทศทักายศพินานตวันที่หิมัตชิทิมันตวันน้อันตยศศิษย์อย่างมัธมนาปิกกรริปุณังสามีเทวังสุขกะดมฮาลุนาอากูเวคคณะสาวซหะโอค่ะ พุทธาคัยหาปัมุขากุเทววิจขณาสมรฐสถานตตาลกชามิศกัจจะยัสสินนทะนัยองค์การปรุนโยทิสาพิวสติทศเสตทศทกัจจะสพินานตวนนี้น้อิโตชุติมโตวันน้อมโตยัสสินอนมธรรมนาภิกขุภิกุนังสมิธมันังเคมีอดุติายานวคตกัจจะยัสสินอนพิจักลามาเสตชุตินำมาจารสวันนิมานนาตินอนกุฏาคุปลานิมิตาชัตเสตทศทกัจจะสพินานตวันนี้น้อยทิมโตชุติมโตวันน้อมโตยัสสินอนมธรรมนาภิกขุภิกุนังสมิธมันถัง Te te ti wanika ya sapi nana ta wanino naman wat ye naa kanchan ye janyasa ti sasa habari wu cap jaa ti maki lango ka tin nama naa sawan. Te kemo ka ตหาสพมลูกกนมหามปิจิตติุปปันโนจุติมันโตปิสมากเยียสัสสตสถาอิสรากุปัญเจกัสวติเเตสันจมชตวตคาลิโตปริวาลิโตเทจสเพปิกันเตสิเทเวสัพพะเมรัสณพิกามิปัสสกันหัสัมที่อทคณนตปตะทาละเนมันธมาถุสมันตปริวัเลตามมุจิตกจินางอิติตธทรมหัสเสนาหัเสนาภปสเยพนีนาตลมา 자 a c 가 r 와나페라왕 a 다부부축 p 미 e 사나 w 다 n g e tabo wu cikomi ko sana nia t a 야 a saku cikosa taso, p 사 cuta สาเตเกสดสสนรดเตมราศรนาพิกาเทวิชานพิกาวะ่ตจะตามบามาการุงวสัตวะวุศาตศาสนาวิจาระเกปกำมุเนสังร้อวันอป็นุงสเพวิชิตาสังคมวันพยาิตายสัสินงมนติชาปเจหิสาวะคต์เจชเนตาตีสิบเอดบกส่วนมังคารสตังเอเสวนาจะพละนังวันที่ตานั้นจะเสวนาผู้ชาจะพุชิญยองเอตามังคารมุตตมังปฏิรูปเจ เทศวะโสจัตพุทเถกจัตกตะปุญญาตะจัตสัมมาปณตติทิจัตเอตังมังคลามุตตะมังภะวุสจจันจัศสิปัญจามินะโยจัศสุขิสุสิขิโตสุภาสิตาจวะจยาวัจยตังมังคลามุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารัสสังฆะโออนาคุลาจกมันตาเอตังมังคลามุตตะมังธนันจัตธรรมจริยาจัยาตการันจัตสังฆะโออนาวัชนีกัมมานิเอตังมังคลามุตตะมารตี วิรติปปามัชฌปานัจัสัญญโมอัปปะมาโทจัตทำเมสูตเอตัมังคลาอุตตมังคารวะจัตนิวาโตจัตสันตุติจัตกตัญยุตการีตธรรมสาวังเอตัมังคลาอุตตมังขันธีจัตโสวะจัตสตาสมนานันจัตสัตะการนะธรรมะสากัจฉาเอตัมังคลาอุตตมัตต์ปูจัตกรรมะจัตลียนจัตอริยสัจนะทัตตะนังนิพพานะสัจชกิริยาจัตเอตัมังคลาอุตตมัทธัสสะโลกธรรมะเหจิตังยัสสนะกัมปิัสโส กังวิรัชเขมังเอตามังคะมบบุตตังเอตาทิสานิกตวนาสัพพัทัะ มะปะราชิตาสัพพทสูตรเทงกชนติตันเตสังมังคละมุตตมันติสิบสอวดรัตนปฤริยังลิจิวิตังอิท่าวาหุรังสเกุ่วายังรัตนมติานะนนสัมมาอจิตตาเกตนะอิเตปิุเทรัตนปฏิตานะสัจนาสุวติโตกะยังวิราคังอะมะตังปณิตันยะทัชคัสยมนสมาหิตนาเตนะธรรมเณรสัมมติจอจิทันปิธรรมเณรรัตนปณิทานะสัจนาสุวติโยตุ ยามบุทเสเถรปิวันนีสุจิสมาธิมานันตริกัญญาหม่สมาธินาเตนะสมน์นวิชติตัมปิธเมรัรนรมนิตายเตนะสใจนสุวติวตุเยปุคราอัทธสัตตมัสถาจตาริยตานิยุคานิโหนติเตทกิเนยสขตสสาวกเอเตสุทินานิมาภลานิอิธัพมิสังเครันรบมนิตายเตนะสใจนสุวติวตุเยสุปยุตตามาสารทเถรนิการมิโนโคตมะสาสนมิเตปติปตามตมิไคหารัมุธานิพตินุชัมานาอิธัพมิสังเครัธนมนิตา เทนัจเจนะสวัสดิโตุคีนาประนาณิสัมปะวังวิรตตาจิตายติเกตภวัสมิงเตกินิชาอวิรุธิชนทนิพันติเทีรายถายยัมปฏิโปอิจามปิสังเครตนาปปิสเทนัสเจนะสวัิโอตุสิบสามุสวดธรรมุตสวตตาเวชิยังสวยโยอยาจะยัอิตรตาปชาตัด ทันตัสสะโปสสัส,สนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทวนกกันทพโพนะมาโรสหพรมนาชิตังอปชิตังปะอิราตถารูปสัสช,ชันตุโนสิบสี่วสุเกตปุตตะสูภาสิตมิตังเตนะภควตาชาณะาาปัสตาราหัตตาสัมมาสัมพุเธนะเอทัตุมเมเอทัตุมเหมาอนุสเวนะ มาปรมัปบรายะมาอิติกิริยามาปิทักะสัมปทานเนยนะมาตักกะเหตุมายะนยคเณนามาอากระปริวิตเกนะมาทิทนิชานัันติยามาพภะรูปตายะมาสมมโนโคสมมโนโนคุยธาตุเมเหตตานาวชนยาัติเมธัมมะอุสอิเมธัมมะสาวชอิเมธัมมะวินยุขระอิตาเมธัมมะสัมมาตาสมาธินาอิตายต ยัสังวัตติอัตตุเมเหปชาเหรยาถายถาตุเมเหอตตนาวชานียถาอิเมธรรมะสลาอิเมธรรมะอนัตวชาอิเมธรรมะวิญญุปัสสะถาอิเมธรรมะสมัตตาสมาธินาหิตายาสขายัสังวัตติอัตตุเมเหอุปัสสัมปัจฉวิหาเรยาถาติบทสวดอุปนิยสุอุปนิยติชีวิตามปะมายุงฉดูปนิตัสสัต นสันติตานาเอตังพังมระในเปกขมะโนบุญญาณิกยิราธาสขาวะหานิอุปนิยติชีวิตมัปปะมัยังชะลูปณิตัสนะสันติตานาเอตังพะัามรตในเปกมะโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโคโยธากายนสังยมวจายอุทธจิตตสาตตังตัสสะเปสัต ปตัสสขายะโหติยังชีวมโนปกะโรติบุญยังธรรมโมหะเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนนทุกขติงคชติธรรมจาริสเพสครานิจติยะธาปัญญายปัสติอัตนิพินติทุเคอสัมโควิสติยสเพสังคราทุกขติยะธาปัญญายปัสติอัตนิพินติทุเอสัมโควิสติยสพเพธรรมะอนัตติยะธาปัญญายปัสติ อัฏนิพพินธติทุกเคสามาโควิสุทธิยา1สิบหกบทสวดอัปันนะกะชานองอปันนะกันถานะเมเกทุติยังอาหุตะกิเกอตะธัญญายเมิทาวีตังคันเหนยยปันปันณนนกลางพาหุงเวสระนังยันติ คตานิวนานิจารามะลุกขเยตยานิมนุษาพยัตัดชิตาในตังโขสระนังเขมังในตังสารนามุตตามในตังสารมาคัมมัสััพทุขาปมุจติโยจะพุทธันจะทันมันจะสังคันจะสระนังขตวจจตาริอริยสัจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกทางทุกขะสมุปปาทางทุกขะจะอฏิกมังอริยันจะอถังคิกังทุกขูปมะ ปะสะมะคามิตังเอตังโขสะรนังเกม,เงม,ตตมังเอตังสารณมุตตะมังเอตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุตจติสิบเจ็ดบทสวดพระเทกรตตะขาติตานนันวาคะเมยยะนปะฏิกังเขนาคตัมุขาามคนไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังปั๊บ ไม่ถึงยาถาติตามปหินนันตาปัญจันจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธรรมังตถาถาวิปสัสสติอสังหีรังสังกุปังตังวิธามนุกูหายเยกบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่งอนแงไม่คอนแคลนในธรรมานั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นๆให้ผุดพงเถิดอาเชวกิจจมาตัปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะฮิโนสังกรันเตนะมหาเสนในน้ำปัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชเพิ่งมีเสนาใหญ่นั้นย ไม่มีเกล้า,า,าทั้งหลายวังวิหารไดมาตาปิโหัวตัตั้งตันติตังตังเวปติกรตะติสันโตอจิเตมุนติที่พร้อมมุนีพุทธสงบย่อม,มเรียบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นเลยว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยการละชะนี้แลบทสวดพินหะวันจับเวคขะ นะปัตช์ชลธรรมมิชิชางะนันติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมิพยาธิอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมิทิมาลานอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมนาเปเยหินานาพวินามภวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเราว่าเราจะต้องได้พัดผ้าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัศกรรมหิกรรมมัทยตากรรมมยุนิกกรรมพันธุกรรมมัปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลม กรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามิกัญญาังวาปาปะกังวัตสัททายธาภวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญเป็นบาปเราจะเป็นทยาคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมเหงีปัมพินหังปจจะเวกิจพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอมสิบเก้าบทสวดเทวตวิโยชนะขดาจุกตปตาชนิดทกพยาปตาชนิดพยาสุกตปตาชนิดสุกสมตุสเปปิปันนินอยาวตาจามีสัมปตังบุญญาสัมปตังสัเพเทวันทโมทันตุสัมปสัง นับพันตุสัพพะทาภาวนาพิระตาหนตุขจันทุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปจิตนันจะยังพลังอรันตานันจะเตชะนาลักษันธรรมิตสัพพโส ยี่สิบบทสดเทวตาปฏิฐานคาถาเจเทวตาสันติวิหารมันทีในถุเพฆเลพุทธิฆเลตหิงตหิงตาธรรมะทานในนาภวันตุปชิตาสดถิ่งกุเตทะวิหารมันทะเลเทระจัมมัชานวากาจัพิขาวสารามิกาธนปฏิอุปัสสกาฆามาจตเทสานิฆามาจอิสราสัมปานะผูตาสกิตาภวันตุเตชะลาปุชาเยปิจัอันทะสัพพวเตสังสังเสทชะตาอัตโวปปาจิกานิยานิกังธรรมะวรังปจิตเจเตสัพเพปิตุกสุกรุนตุส ขยาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมะราจุคราสังโคโหตุสมัคระสมัคโโวอัถายจจะหิตายจจะอัมเหรักตุสัพธรรมโมสเพปิธรรมจริยวุตติงสัปปุเนยามะรรมเมอริยปเวทิเตบุวดสัพพสัพพปฏิทานะคาถาบุญยสิธานิกัสตญาณานานิกัตนิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสตานันตามะ ปะมานักกายปิตาคุณวันตาจะไมหัางมาตาปิตาทโยธิฐามาจะเมจาทะยิถธะวาอนเยมัชะตะเวริโนสันตาติดถันติโลกะสมิงเตภูมาจัตตุโยนิกาบัญเจกะจัตตุโวการาสังสะรันตาภวะพระเวยาตังเยปฏิทานามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินานะบุญญาณะอนุโมทนาเหตุนาสัเพสตาสทาหนตุอเวราสขะชีวินโอเคมัปปะทันจะปะปนตุเตสสาสิทธะ สังสุภากสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทาในบดน,นี้หละแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รับผู้มีคุณมีเมตดาบรรดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางลายมิเวรตั้งกันอยู่ในโลกกับในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันห้าหละขันหนึ่งหละขันสี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้สมบุญของกัปเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทางเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้สมบุ์ของกัปเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่กัปเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งพวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางกันอันเกษมเถิดขอความหวังอันนี้ของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งการเพียรและอันดีสองแห่งการบูชาพระศาสนาไทายด้วยการสาธยายบทสมมวดมนต์พระสูตรพระบุตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจเกตมีกแก่ข้าพเจ้าขอให้ปณจทุกภัยทั้งปวงขอให้เจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเ่า,เานี้เมื่ออนุโมทนาละบทอันด่วนพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กิ่งแผ่ีดินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระเย็นนับงวันวัดปรวรนิเวศพิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้ จงเปี่ยมด้วยอนุภาหแห่งพระปริศและกรรมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงรศักดิ์สิทธิ์พุระการด้วยเทสาทุ